Match dot com ได้รับเงินลงทุน สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ใน หนึ่ง วัน เมื่อเทียบกับสตาร์ทอัพใน AEC Industry ทั้งหมด ซึ่ง raise แค่ สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในเวลา สี่จุดห้า ปี ทั้งทั้งที่ AEC Industry หรือ Architecture Engineering and Construction มีมูลค่ามากกว่า Online Dating Industry ถึง สามพัน เท่า วันนี้ปองจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น สวัสดีค่ะ ปองนะคะ ปองเป็นสถาปนิก ตอนนี้ทำ Tech Startup อยู่ที่ลอนดอน ปองก็ทำงานเป็นสถาปนิกก่อน จริงๆก็คือเรียนจบที่สถาปัตย์จุฬาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทำงานที่ไอดินเป็นเวลาหลายปีเหมือนกัน ในปี สองพันสิบสี่ ปองตัดสินใจไปเรียนต่อที่ลอนดอนในสาขา Technology Entrepreneurship ด้วยความเชื่อที่ว่าเทคโนโลยีอะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับวงการเราได้ หลังจากเรียนจบอะค่ะ ปองก็ได้โอกาสเนาะได้รางวัล แล้วก็ได้ funding พร้อมทั้ง Visa Sponsorship เป็นแบบ Graduate Entrepreneur Visa จาก ยู ซี แอล ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้โอเค ตัดสินใจอยู่ต่อที่อังกฤษ เหมือนกับว่านั่นก็คือเป็นการเริ่มชีวิตใน ยู เค ไปโดยปริยาย ตอนนี้ปองก็ทำ Tech Startup อยู่ในลอนดอน เดี๋ยวปองจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไง ต่อไปเราจะมาพูดถึง State of Technology ใน AEC Industry อันเนี้ยก็เป็น list คร่าวๆเนอะของแบบซอฟต์แวร์ที่ทุกคนในที่เนี้ยน่าจะรู้จัก แคด BIM Parametric เอ่อ วี อาร์ เอ อาร์ แล้วก็เร็วๆนี้ก็คือ Generative เอ ไอ อันเนี้ยเป็นไทม์ไลน์ของระยะเวลาปีที่ซอฟต์แวร์หรือเทคโนโลยีอย่างต่างๆอ่ะได้ develop อย่างแรกที่ launch เลยก็คือ แคด software ซึ่งเราก็เห็นผล impact ของมันเนาะที่เปลี่ยน industry จากที่เคยเขียนแบบด้วยกระดาษทุกคนเปลี่ยนมาเป็นเขียนแบบด้วย แคด หลังจากนั้นก็มี BIM Parametric ถ้าคุณเพิ่งเริ่มใช้ BIM เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วหรือ ห้า ปีที่แล้วอ่ะมันก็หมายความว่า adaptation ของ BIM อ่ะการที่เราจะ adopt technology อ่ะมันใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีตั้งแต่ BIM launch ครั้งแรก แล้วก็ BIM ที่เป็นแบบ popular ที่สุดอย่าง Revit เนี่ย launch ปี สองพัน AEC industry อ่ะถือว่าเป็นวงการที่ adopt technology ค่อนข้างช้า อันนี้ปองอยากจะลองเปรียบเทียบนะคะ กับซอฟต์แวร์หรือเทคโนโลยีใน industry ใกล้เคียงกันใน ยู เอ็กซ์ ยู ไอ PlanGrid กับ Figma เนี่ยก่อตั้งในปีไล่เลี่ยกัน แต่ลองดูนะคะว่า PlanGrid valuation อะ น้อยกว่า Figma valuation กว่า ยี่สิบ เท่า ด้วยเหตุผลเดียวที่ว่าแปลนกริดอ่ะไม่ได้มีคนใช้มากเท่ากับ Figma อันนี้ก็คือ point แรก อีก point หนึ่งอ่ะจาก valuation อันเนี้ยก็จะเห็นว่า highest valuation ใน A E C industry อ่ะยังไม่สามารถ obtain the status of unicorn แล้ว investor อ่ะคิดยังไงกับวงการ A E C วงการสถาปัตยกรรมและการก่อสร้าง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เกือบทุกคนเลยจะพูดว่า there is no scale, no market in architecture. Investor เองอะส่วนมาก background เขาก็จะมาจาก investment เนอะมาจาก finance ไม่ได้มีใครเข้าใจวงการของเราเท่ากับพวกเราเอง ทีเนี้ยมันก็ส่งผล lack of investment เนอะคือไม่มีเงินลงทุนโผล่เข้ามาใน industry ของเราอะมันก็ทำให้ innovation อะ move ไปอย่างช้าๆ ช้าไปกว่าเดิม เพราะว่าจะสร้างซอฟต์แวร์อย่างหนึ่งหรือ develop เทคโนโลยีอย่างหนึ่งอ่ะมันใช้เงินลงทุนแล้วก็ใช้เวลาทำให้สตาร์ทอัพในในวงการ A E C ของเราอ่ะไม่มีใครที่อยู่นานไปจนถึงแข่งขันกับคนอื่นได้ เราไม่ได้มี choice เยอะในการเลือกซอฟต์แวร์ มันก็ทำให้เราต้อง pay จ่ายเงินค่าซอฟต์แวร์แพงกว่าวงการอื่น เรื่องถัดไปที่ผมจะพูดนะคะ เรื่อง landscape ก็คือ trends หนึ่งก็คือ of course เป็น digital transformation อันเนี้ยถูก push along แบบ hard เลยจาก COVID time เพราะว่าคนอ่ะก็จะเริ่ม โอเค ต้อง work from home จากที่แต่ก่อนคือ mindset คือไม่ได้ออกแบบงานสถาปัตย์ต้อง on site ต้องไปที่ site ต้องอยู่ในออฟฟิศด้วยกัน พอสถานการณ์มัน force เราก็ทำได้ ก็คือเกิดการ develop ของ cloud storage cloud technology มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่อีก point หนึ่งที่ผมอยากจะพูดอ่ะคือในอนาคตอะค่ะเว็บเทคโนโลยีอะจะมามีบทบาทมากขึ้นในการ develop software ในการทำเทคโนโลยีต่างๆ มันทำให้เกิดความแบบ real time เนอะคนสามารถ click the link ไม่ต้องใช้ powerful computer ไม่ต้องมีไม่ต้องบัตรซื้อซื้อคอมทุกๆ สาม ปี ห้า ปี เพราะว่าไฟล์ที่เราใช้มันหนักเกินไป มันก็มีอนาคตที่จะมุ่งไปในทางนั้น เทรนด์ที่สองอะค่ะก็คือเทคโนโลยีจาก industry ใกล้เคียงกับเรา เข้ามามีบทบาทช่วยให้สถาปนิกทำงานง่ายขึ้น อย่างเช่น gaming industry หรือว่า Meta Metaverse V R A R โดยเฉพาะ gaming industry เนี่ย เพราะว่าเทคโนโลยีที่เขา develop อ่ะมัน deal with แบบถ้าเราเล่นเกมเนาะออนไลน์ ก็จะรู้ว่า Data มันใหญ่บางทีใหญ่กว่าตึกตึกหนึ่งด้วยซ้ำมันคือเมืองทั้งเมือง แล้วมันต้อง run real time ยกตัวอย่างเช่น Unity Engine ซึ่งเป็น engine ที่ super powerful แบบ powerful มากๆ ก็เริ่ม tap เข้ามาช่วยกับงาน render ของของสถาปนิกเนาะทำให้เกิด photorealism เร็วขึ้นง่ายขึ้น อย่างที่ สาม อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันเรื่อง sustainability ในอังกฤษจะมีพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากๆ มาเป็นเวลาหลายหลายสิบปีด้วยซ้ำเราจะทำยังไงในฐานะในฐานะผู้ออกแบบ ที่จะทำให้อนาคตมัน sustain ขึ้น Topic ที่ always come up เนอะก็จะมีสองสามอย่างอะค่ะ คือ หนึ่ง repurpose หยุดสร้างอาคารใหม่ ทำยังไงที่จะเปลี่ยนแปลงอาคารของที่มีอยู่เดิมให้ได้ประโยชน์สูงสุดเอ่อ renewable ก็คือการเลือกใช้ material ของต่างๆที่มัน friendly เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีประโยชน์ในใน long run long term ก็อย่างที่ สาม อันเนี้ย scale down ลงมาหน่อยกับบ้านเนาะ passive house อันนี้เป็นเทอมของเขาเลย ทำยังไงให้บ้าน passive ที่สุด แล้วก็ self sustain คืออยู่ในบ้านเนี่ย net zero เจ้าของบ้านที่อยากจะสร้างบ้านอ่ะจะถามเสมอว่า เอ้ย มันทำให้ net zero ได้ไหม แล้วเขาก็ลงทุนกับกับตรงนั้นเนาะต่อไปอันนี้สนุกขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นเรื่อง opportunity ที่ปองมองเห็นผ่านการทำงานในวงการ tech เรื่องแรกเลยอะค่ะ Architecture is for everyone อันเนี้ยทุกครั้งที่ปองเอ่อเจอ investor เนาะหรือคนอื่นภายนอกวงการที่พูดว่า เอ้ย architecture is tiny niche small ปองก็จะบอกว่า architecture จริงๆอะทุกคนได้ใช้งาน architecture นะ ทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่ใน space ที่เป็น architecture ตั้งแต่ออกแบบก่อสร้างอยู่อาศัยในตึก renovate อายุของตึกเนี่ยอยู่ยาวนานมากไปกว่าเราอีก บางตึกได้ renovate สองสามครั้ง อยู่มาเป็นหลายหลาย generation จริง ๆ แล้วอะ architecture อะไม่ใช่แค่สถาปนิกนะ ไม่ใช่แค่วิศวกรนะ มันมากไปกว่านั้น มันเกี่ยวข้องไปถึงคนทั่ว ๆ ไปด้วย อย่างที่สองที่ปองเห็นก็คือเรื่อง undeserved gap ใน industry จะเป็นเรื่อง collaboration afterward เพราะว่าอย่างที่บอกว่า architecture มันเกี่ยวข้องกับคนหลาย ๆ คนมาก ๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะช่วง design phase เนาะจริง ๆ เราเองอ่ะก็มี tools หลายอย่างที่ทำขึ้นมาเพื่อช่วยเราให้ทำงานง่ายมากขึ้น ซี เอ ดี software make ทรี ดี model render จาก render แต่ก่อนใช้เวลาเป็นคืนเป็นวัน สาม สี่ชั่วโมงบางทีก็hang ไป ตอนนี้สามารถ render ภาพเหมือนจริงได้ในเวลาแค่ไม่กี่นาที แต่ว่า challenge อะมันอยู่ที่ตอนที่สถาปนิกอย่างเราจะต้องสื่อสารงาน Design ที่มันซับซ้อนให้กับคนอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้มี background ทำยังไงที่เราจะทำให้ Architect Data มัน reach the potential ที่มันสามารถเป็นไปได้ค่ะ มีแค่ ทรี ดี อย่างเดียวก็สร้างไม่ได้ มีแปลนอย่างเดียวก็สร้างไม่ได้ เพราะสร้างจริง ๆ โดยเฉพาะกับสิ่งที่เป็น product of the physical world อย่างตึก ก็ต้องมีรูป on site มี material ที่เราต้องดู มันมีหลายอย่าง ไฟล์ format ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ไฟล์ ทรี ดี หรือไฟล์ ซี เอ ดี มันคือรูปภาพวิดีโอหน้า site screenshot ต่างๆ นอกจากนี้ยังมี version control อีกว่า เอ้ย ส่งเวอร์ชันนี้คนนี้ใช้เวอร์ชันนี้คนนี้ใช้ซอฟต์แวร์นั้น opportunity อย่างที่ สาม อันนี้เป็นสิ่งที่ปองอยาก encourage ทุกคนมากที่สุดเลยก็คือว่า เราอะจะสามารถกำหนดอนาคตและทิศทางของ industry เราได้ยังไงบ้าง คือ tool ที่เราใช้ซอฟต์แวร์ที่เราใช้อะควรจะต้องช่วยเรา ควรจะต้อง assist เรามากกว่าที่จะบังคับให้เราต้องเรียนรู้กว่าที่เราจะต้องไป retrain เทรนด์สมัยนี้มันจะเป็น user center ปองอยาก encourage ทุกคนให้เห็นโอกาสอันเนี้ยที่จะกำหนด industry ของเรา อย่ายอมรับกับสิ่งที่อ่ะเนี่ยซอฟต์แวร์ใช้สิ เราต้อง give feedback จากนี้ปองจะพูดเล็กน้อยเกี่ยวกับเอ่อ entrepreneur journey ของปองนะคะ ปองอะ step ไปในโลกของเทคโนโลยีอะด้วยความเชื่อและ belief ที่ว่า architecture อะต้องเข้าถึงง่ายสำหรับทุกคน เราก็คิดว่า how technology can make that happen สิ่งที่ปอง obsess ที่สุดเลยอะคือปัญหาที่ปองพบเจอรอบตัวเนาะแล้วก็ปองจะถามตัวเองเสมอว่าเราปองทำอะไรได้ด้วยสิ่งที่ปองมีตอนนี้ณวันนี้ปัญหาแรกเนาะที่ที่ปองเอ่อพบเจอก็คือ คิดว่าหลาย ๆ คนที่นี้ก็คงเป็นเหมือนกันในแบบฐานะสถาปนิกเนาะเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรก็จะรู้สึกว่าเอ้ยอยากไปดูตึก อยากไปดูตึกที่มันน่าสนใจปองทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากสร้าง Google Map แชร์ Google Map กับเพื่อน step ต่อมาเริ่มทำ map เฉพาะ Architecture ในลอนดอนมีอะไรบ้าง จนสุดท้ายแล้วอ่ะปองก็ launch mapping app ที่ที่รวบรวมตึกต่างๆ ทั่วโลกกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ตึก ก็ทำให้คนได้เข้าใจ Data มากขึ้น ได้ไปดูอาจจะข้างนอกก็ยังโอเคอะไรเงี้ยได้ visit interesting building ปัญหาที่สองที่ปอง obsess ก็คือ เคยได้ยินบ่อยๆ จากแบบคนอื่นคนนอกนอกวงการ จะคิดว่างานออกแบบสถาปัตยกรรมอ่ะมันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย มันเป็นสิ่ง luxury เราไม่ต้องจ้างสถาปนิกก็ได้แบบเอาเอารูปให้ผู้รับเหมาดู แล้วผู้รับเหมาก็สร้างได้ไม่เป็นไรหรอก ตอนนั้นปองอยาก fix ปัญหานี้ ปองก็เลยรู้สึกว่าต่อยอดจาก Architracker เอง ปองก็ launch Bangkok Bound ในปี สองพันสิบเก้า ก็จะเปิดตึกให้คนภายนอกที่เป็นการสื่อสารกับคนภายนอกวงการด้วย ให้เข้ามาสัมผัสตึกจริงๆ physical เดินใน space แล้วก็เข้าใจ space มากขึ้น เป็นการเปิดช่องให้สถาปนิกได้อธิบายเรื่องราว เบื้องหลังงาน Design กับคนที่เป็น user โดยตรง ในเมื่องาน Design Architecture อะค่ะ มันอย่างที่บอกสถาปนิกงานออกแบบสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของ waterfall เนาะของสิ่งที่จะแบบโอเคเดินทางต่อไป แต่ว่าคนที่มา collaborate กับสถาปนิกอะก็มีความสำคัญเหมือนกัน บางทีอาจจะสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำที่จะทำให้งานอะมันมันออกมาดีอะทำยังไงถึงจะ stay organized ได้ทำยังไงถึงจะสื่อสารให้มันเข้าใจตรงกัน ข้อผิดพลาดก็เกิดจากความไม่เข้าใจตรงกันเนี่ยแหละ แล้วความไม่เข้าใจตรงกันนั้นอ่ะมันก็ cause delay เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา อันนี้ก็คือสิ่งที่ปองทำเพื่อแก้ปัญหานั้น อันนี้ก็เป็น Hatch นะคะ Hatch คือ startup ของปองเนาะ main focus ของเราอยู่ที่ collaboration afterward open up architecture มากขึ้น ทำให้มันง่ายมากขึ้นที่จะสื่อสารกับคนอื่น end user มันก็จะทำให้คน value design มากขึ้นเนาะ สิ่งที่ปองทำปองพยายามจะ complement uh, existing workflow เนาะ คุณสามารถใช้ซอฟต์แวร์ที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Revit AutoCAD anything <laughs> you you say it แล้วก็สามารถ in one click ทุกอย่างโชว์ในแพลตฟอร์ม จากนั้นก็แชร์กับ collaborator เสร็จแล้วโปรเจกต์ก็ ready to collaborate สามารถให้คน jump in um, make comment give feedback make design decision faster ตั้งแต่ day one เราก็ได้การสนับสนุนจากอองค์กรระดับโลกหลายอัน เช่น The Design Museum London เอ่อ ยู เค Research and Innovation Eve เป็นแบบ um, forward thinking architect ที่ join แล้วก็ back เราตั้งแต่ day one หลังจากเนี้ยใน section ต่อไปปองอยากจะ encourage ทุกคนในที่เนี้ยให้คิดว่า how how can we drive the industry forward ส่วนแรกเลยอะค่ะ ที่อยากให้คิดถึงกันเนาะก็คือเรื่อง adopting the innovation mindset หนึ่ง be open to change ลองผิดลองถูก เปิดรับการเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ อย่างที่สองคือ think bigger like dream คิดให้มันเหมือนกับว่านอกกรอบกับสิ่งที่เป็น norm ของเรา อะไรที่เราฝันอยากได้ อะไรที่เราคิดว่าเฮ้ย เราอยากให้ tool ที่เราใช้หรือซอฟต์แวร์ที่เราใช้อะมันน่าจะมีอันนี้นะ เราแบบเหนื่อยเหลือเกินกับการที่ต้องเอ่อตอบอีเมล เหนื่อยเหลือเกินที่ต้องแบบทำไมผู้รับเหมาไม่เข้าใจเราสักทีอะไรเงี้ย อะไรที่จะช่วยเราได้ตรงนั้น เสร็จแล้ว act fast act fast ในที่เนี้ยผมหมายถึงว่าคิดว่าเฮ้ยปัญหานั้นมันใหญ่เท่านี้สเกลกลับมาว่าสิ่งที่เราทำได้วันนี้step แรกเลยอะที่จะก้าวไปถึงจุดที่เราอยากให้มันเป็นอะ the bigger vision is there ถ้าเราก้าวแค่หนึ่งก้าวจากสิ่งที่เรามีตอนนี้มันเหมือนมันก็คือเราอะกำลัง moving กำลังเดินทางไปสู่ innovation แล้ว get involved get involved คือเข้าร่วม engage ทุกอย่าง อันเนี้ยคือไม่ว่าจะเป็น stay curious แบบสงสัยว่า เฮ้ย เห็น industry นี้ทำอย่างนี้ทำไมเราทำมั่งไม่ได้ stay curious join conversation คือถ้าเห็น conversation เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจ Give opinion หรือแม้แต่ถ้าไม่มีใครสนใจสิ่งเดียวกับเรา start conversation อันนั้น เพราะอย่างน้อยอ่ะพวกเนี้ยมันคือทำให้เกิด conversation มันเกิด movement มันเกิด dynamic ขึ้นมาเนาะทำให้คำถามอ่ะหรือสิ่งที่เราอยากให้เป็นอ่ะมันมี direction มันคือมีคนมาตอบมากขึ้น ask question นี่ก็สำคัญในแง่ของถ้าเราทำอะไรแล้วเราไม่เข้าใจ อย่ากลัวที่จะ ask question เพราะว่าบางทีคนที่ทำอาจจะไม่ได้คิดถึงในมุมที่เราคิดก็ได้ อย่างนั้นมันก็คือการต่อยอด conversation อีกอย่างหนึ่งก็คือ help share idea มันอาจจะไม่ใช่ไอเดียของเราแต่เราคิดว่า เฮ้ย เออ เป็น pain point เหมือนกัน ช่วยให้มัน spread เพราะฉะนั้นมันจะทำให้อันเนี้ยทั้งเรื่องเทคโนโลยีเองก็ตาม ถ้าเรา give feedback ถึงแม้จะเป็น good or bad มันก็ทำให้คนที่ adopt เทคโนโลยีของเราอะรู้ว่า เฮ้ย มันไม่ถูกจุดนะ มันคือต้องแก้ เราคือ user มันก็เกิดการพัฒนา วันนี้สิ่งหนึ่งอะที่ปองอยากอยากจะให้ทุกคนเก็บเอาไปคิดเนาะคือ industry เนี้ยเป็นของคุณเป็นของทุกคน เราอะอยากได้อะไรใน industry นี้อยากให้อะไร exist แต่เราถามตัวเองค่ะว่า how technology can help เทคโนโลยีจะช่วยคุณได้ยังไง ขอบคุณค่ะ